ไม่ค่อยพูดเรื่องความรักมากเท่าไหร่นักสำหรับนักร้องดีกรีพระเอกดัง ก้อง สหรัถ สังคปรีชา แม้จะคบหากับสาวนอกวงการมานาน 30 ปี แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เล่าเรื่องความรักในรายการแฉ ทำเอาแฟนๆ ถึงกับยิ้มตามและบอกว่า พี่ก้อง ไม่ควรมีคนเดียวบนโลกต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องและนักแสดงหนุ่มมากคอความสามารถ ก้อง สหรัถ สังคปรีชา แต่หลายท่านอาจจะไม่เคยทราบว่าเขามีหวานใจเป็นสาวนอกวงการที่คบกันมานานถึง 30 ปีโดยก้อง สหรัถเปิดใจว่าคบกับเฟ้น 30 กว่าปีก่อนเป็นศิลปินเขาอยู่ในทุกช่วงชีวิตเราไม่ได้ปิด เขาก็ไม่อยากเป็นข่าวเวลาไปไหนก็ใช้ชีวิตปกติแต่ไม่เอ้อระเหยมากสมมุติไปซื้อของที่ห้างก็มุ่งไปเลย ไม่ได้ไปเอ้อระเหย ซื้อเสร็จก็กลับบ้านเริ่มจากจุดคำว่าศูนย์ด้วยกัน เรายังไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทอง นั่งรถเมล์ด้วยกันแชร์ค่ารถเมล์กันถามว่าทำไมไม่วอกแวกทั้งที่อยู่ในวงการ ถ้าเราตกข้างทางก็ต้องรีบกลับขึ้นมาบนทางหลวง หัวเราะ เดี๋ยวยางแตกข้างทางจะยุ่งเลย ความรักในนิยามก็เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อชีวิตเราเรื่องความรัก ก้อง เล่าว่าคบแฟนคนนี้มา 30 กว่าปีอยู่ในทุกช่วงชีวิตก่อนเป็นศิลปินโดยไม่เป็นข่าวจริงๆไม่ได้ปิดใช้ชีวิตปกติ แต่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวเวลาไปไหนก็ใช้ชีวิตปกติแต่ไม่เอ้อระเหยมาก สมมุติไปซื้อของที่ห้างก็มุ่งไปเลย ไม่ได้ไปเอ้อระเหย ซื้อเสร็จก็กลับบ้านเราเริ่มจากจุดคำว่าศูนย์ด้วยกันเรายังไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทอง นั่งรถเมล์ด้วยกันแชร์ค่ารถเมล์กันถามว่าทำไมไม่วอกแวกทั้งที่อยู่ในวงการ ถ้าวอกแวกเราตกข้างทางก็ต้องรีบกลับขึ้นมาบนทางหลวง เดี๋ยวยางแตกข้างทางจะยุ่งเลย หัวเราะ เขาเห็นความสำเร็จของเรามาความรักในนิยาม ก็เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อชีวิตเราผมทำงานในวงการอยู่กับคนสวยๆเยอะ เพราะนางเอกที่ผมแสดงหนังแสดงละครทุกคนล้วนแต่สวยระดับประเทศด้วยกันทั้งนั้น มีหลายคนมองว่าผมน่าจะได้คบกับคนในวงการเดียวกันมากกว่า แต่ผมกลับคิดว่าถ้าเราเลือกใครเพราะความสวยคงไม่ใช่ เพราะความสวยมีวันหมดอายุ แต่ความสวยจากภายในจิตใจไม่มีวันหมดอายุ และเป็นความสวยที่ยั่งยืน แล้วถ้าเราเจอใครที่สวยจากข้างในและสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดของเราได้ มีรสนิยมในการดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกัน เราต้องรีบเก็บไว้เลยเพราะหาไม่ได้ง่ายๆ ผมโชคดีที่มาเจอคนที่เข้าใจในตัวผมทุกด้าน